สำหรับอั๋นภูวนาทนะคะ เจ้าตัวได้ออกมาตั้งคำถามถึงสสสิระค่ะ ว่าเตรียมเงินเอาไว้หรือยังที่บอกว่าจะให้ไฮโซลูกนัทในกรณีที่ตาบอดจริงเนี่ยที่จะให้1ล้านบาทนะคะ พร้อมทั้งบอกว่าลูกผู้ชายเนี่ยกล้าท้ากล้าจ่ายหรือเปล่า
อั๋นภูวนาทลั่นถามสสสิระเตรียมเงินไว้หรือยังจ่ายไฮโซลูกนัทตามคำท้าสำหรับไฮโซลูกนัทนะคะที่ถูกยิงจนตาข้างหนึ่งเนี่ยไม่สามารถใช้งานได้สูญเสียการมองเห็นไปเลยนะคะแล้วก็ถูกนักการเมืองดังอย่างสสสิระเจนจาคะเนี่ยบอกว่าให้นำเอกสารมายืนยันถ้าตาบอดจริงเนี่ยจะให้รับเงิน1ล้านบาทไปเลยนะคะแต่พอได้ยินข่าวลือว่าบอดไม่สนิทนะมองเห็น 15% ก็เลยยังไม่จ่าย1ล้านนะคะแล้วก็บอกให้แพทย์คนกลางเนี่ยมาพิสูจน์ความจริงก่อน ซึ่งงานนี้นะคะทางอั๋นภูวนาทค่ะพิธีกรชื่อดังก็ได้ออกมาโพสต์ Instagram Story นะคะถึงประเด็นดังกล่าวนะคะบอกถึงสสสิระเจนจาคะค่ะโดยได้โพสต์ภาพข่าวพร้อมกับระบุข้อความว่าเตรียมเงินไว้ยังครับ แล้วก็ยังได้เผยข้อความจากแดนนี่พิชาพัฒน์นะคะระบุข้อความว่าลูกผู้ชายกล้าท้ากล้าจ่ายไหมครับการกล้าทำกล้ารับไม่ได้ขึ้นอยู่กับความเป็นลูกผู้ชาย หรือความเป็นลูกผู้หญิงหรอกแต่ขึ้นอยู่กับคนคนนั้นว่ามีศักดิ์ศรีหรือเปล่าซึ่งทางด้านไฮโซลูกนัทเองนะคะได้รับคำท้าของสสสิระด้วยที่ไม่เชื่อว่าตนนั้นเนี่ยตาบอดจริงซึ่งทางไฮโซลูกนัทได้เตรียมใบรับรองแพทย์เอาไว้เรียบร้อยแล้วพร้อมไปเจอกันวันที่ 24 สิงหาคม 2564 หน้าประตู 4 รัฐสภาและถ้าได้เงิน 1 ล้านบาทนะคะจะนำไปแจกคนไร้บ้าน ซึ่งทางด้านสสสิระเจนจาคะเนี่ยสสกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐนะคะก็ได้ออกมาแถลงว่าไม่ขอเรียกว่าไฮโซลูกนัทเนื่องจากทราบว่าพ่อและแม่ของลูกนัทไม่ได้แฮปปี้กับพฤติกรรมการเคลื่อนไหวชุมนุมส่วนเรื่องดวงตาขอย้ำว่าที่เคยพูดว่าถ้าบอดสนิทให้หาหมอมายืนยันพร้อมใบรับรองแพทย์จะให้เงิน1ล้านบาท เท่าที่ผมทราบมาจากแหล่งข่าวมีข่าวดีว่าตาของนายธนัทสามารถมองเห็นได้ 15% ผมขอดีใจด้วยหากเป็นเรื่องจริงก็ถือว่าเป็นข่าวดีแต่ที่นายธนัทไปออกรายการจับผิดได้ว่ามีการกระพริบตาตอนที่นิ้วเข้าไปใกล้ดวงตาที่บอดถ้าบอดจริงทำไมถึงกระพริบได้เลยยังไม่จ่าย1ล้านบาทจนกว่าจะไปหาหมอคนกลางจากโรงพยาบาลรัฐบาล ตรวจสอบพิสูจน์ดวงตา3คนและถ้าบอดจริงๆเนี่ยจะพาไปสภากาชาดไทยเพื่อไปรับบริจาคดวงตาแล้วก็พร้อมที่จะให้เงิน1ล้านบาทค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะสสสิระเนี่ยบอกว่าไม่ได้บ่ายเบี่ยงนะเงิน1ล้านบาทเนี่ยยังไงก็มีอยู่แล้วนะคะแต่ก็ต้องขอหลักฐานยืนยันว่าตาบอดจริงๆค่ะ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ